เอาละครับงานนี้หลบซ้ายหลบขวากันให้ดีศึกช้างชนช้างครั้งนี้เป็นการปะทะกันของช้างทั่วสารทิศ นำขบวนดุเดือดมาด้วยลูกอีสานใจเกินร้อยมาพร้อมฉายาพายุดินระเบิดวิ่งไวปานลมกรดจนคู่ต่อสู้บนปวดหัวโอ้ยิ่งกว่าปวดขาจับทางลำบากเหลือเกินอีกฟากฝั่งศิษย์เจ้าพายุลูกน้ำเค็มแรงซัดจัดหนักปานช้างกระทืบเรียกว่าไร้เทียมทานหัวทิ่มกันมานักต่อนัก มาต่อกันด้วยวายุศิษย์ลูกน้ำกร่อยฉายาช้างสารด่านนรกใครเจอต้องขวัญหนีกระเจิงซัดยับไม่สนในอินนะพรหมแม่ แต่ละเจ้าเรียกว่าแข่งกันแรงซัดกระหน่ำกันเต็มที่กระเจิงกันทั้งสนามเอ้ามองใครก็ไม่เห็นไม่มีใครยอมใครกันแล้วครับงานนี้ฝั่งนั้นก็ไม่ยอมฝั่งนี้ก็ไม่ยอมไม่น้อยหน้าโอ้โห ไม่สู้แล้วไม่สู้แล้วโยนผ้าโยนผ้าอย่าตามอย่าตามไม่สู้แล้วจ้า